โอเคครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จาก YouTube Channel Isuzu by พี่โนบิตะ and ชิซุกะนะครับ ก็ยังอยู่กันนะครับในวันพุธที่ 20 กรกฎาคม พศ 2565 นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะจะพาพวกเราเนี่ยไปชม รถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่บอกตรงเลยว่ามัน ได้รับความนิยมมากๆในกลุ่มแต่งนะครับ คือ จะว่าไปแล้วเนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวเริ่มต้นแล้วก็ ระบบความปลอดภัยก็เป็นระบบพื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับ ก็ สามารถไปเพิ่มของโน่นนี่นิดเติมนี่หน่อยก็ได้นะครับ ก็ทำให้มันหรูขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันน่าสนใจอย่างไรนะครับ ทำไมเขาถึง สนใจกันเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่า ราคาก็ไม่แพงเนาะผ่อนไม่กี่งวดก็จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นคันไหนแล้วก็ สีอะไรนะครับ ก็ น่าจะถูกอกถูกใจกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวกันอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็จะเป็นเจ้ารุ่นนี้แหละครับที่พี่โนบิตะจะถ่ายให้ดูกันนะครับ เป็นคิวของ Isuzu D-Max 2022 รุ่น Cab 4 1.9 S เกียร์ธรรมดานะครับ ราคานะครับ 696,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวสีเมทัลลิกนะครับ บวกเงินอีก 7,000 บาท ก็จะเป็น 703,000 บาทพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มันมีอะไรน่าสนใจอย่างไรนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถของกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ หรือรถครอบครัวที่ราคาไม่แพงจนเกินไปนะครับ ผ่อนไม่กี่งวดหมดแล้วนะครับ ก็ขับสบายๆไปนะครับ ถึงแม้เขาจะมีเกียร์ออโต้ให้เลือกนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากประหยัดน้ำมันก็ลองขับเกียร์ธรรมดาก็ได้นะครับเจ้าคันนี้เนี่ยน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ไปดูกันเลยครับ ด้านบนนะครับก็จะประกอบไปด้วยเสาอากาศทรงสั้นนะครับเสาอากาศแบบมาตรฐาน ปรับพับถอดเก็บได้ ถัดมาครับก็จะเป็นข้อมูลของ Eco Sticker นะครับ ก็จะบ่งบอกข้อมูลสำคัญต่างๆ ถ้าเป็นข้อมูลเชิงตัวเลขครับ ก็จะมีค่า CO2 ครับ 171 กรัมต่อกิโลเมตร อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันโดยเฉลี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตร สภาวะรวมนะครับ 6.4 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร สภาวะในเมือง 8.5 สภาวะนอกเมือง 5.2 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร มาตรฐานไอเสียครับ มาตรฐานระบบความปลอดภัย ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์ระบบเกียร์ต่างๆ QR code สำหรับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ถ้าจะไปเปรียบเทียบรุ่นย่อยนะครับคำนวณค่างวดที่ต้องจ่ายก่อนซื้อรถ ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ก็ไปเว็บไซต์ตรีเพชรอีซูซุได้เช่นกัน เดี๋ยวจะชมรีวิวรถของพี่โนบิตะก็ได้ครับ เพราะพี่โนบิตะก็นำข้อมูลมาจากโบรชัวร์ทั้งหมด ถัดมาครับกระจกบังลมหน้าก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนะครับ ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่เข้าภายในห้องโดยสารทำให้รู้สึกได้ถึงความเงียบนะครับ เมื่อเราเข้าไปนั่งนะครับ ถัดมาครับ ใบปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบปรับความเร็วได้นะครับเนี่ย รูฉีดน้ำก็จะถูกซ่อนไว้อยู่ใต้ฝากระโปรงหน้านะครับ ถัดมาครับการออกแบบบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ ก็ดีไซน์หนักแน่นมีการยกสันให้สูงขึ้นนะครับ รับกับตัวคิ้วซุ้มล้อด้านข้างตัวรถนะครับ ถัดมาครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ หรือไฟหน้าตาเพชรนะครับ ก็ปรับสูงต่ำได้พร้อมกับมีไฟหรี่ให้นะครับ ถัดมาครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกรุ่นนี้จะไม่มีให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ไปติดต่อซื้อที่แผนกอะไหล่ได้นะครับ ก็เอาของ LDA มาใส่ก็สวยงามเลยครับ ดูลงตัวด้วย ต่อมาครับก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับ หลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพันครับ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ ดูกลมกลืนออกแบบให้มีความลู่ลมนะครับ ลดแรงปะทะของลม สามารถเสริมชุดสเกิร์ตของ S Sporty ได้นะครับ แล้วก็มีตัวแผงกันลมด้านล่างให้นะครับ ช่วยบล็อกไม่ให้ลมไปรบกวนการทำงานของตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ถัดมาครับตัวกระจังหน้าครับ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบ Double Dimension นะครับ สีดำเงา Glossy Black ตัดด้วยขอบสีเทา พร้อมโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่นะครับ เพิ่มความลงตัวนะครับ แล้วก็จะมีKevlar ให้นะครับเนี่ยเพื่อเพิ่มความลงตัวเนาะเพิ่มความสปอร์ตกับตัวรถนะครับ ต่อมาครับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft 4 สูบแถวเรียง ระบายความร้อนด้วยน้ำ Common Rail Direct Injection นะครับ มาพร้อมกับระบบเทอร์โบแปรผัน VGS Turbo ให้พละกำลังสูงสุดนะครับ 110 กิโลวัตต์ หรือ 150 แรงม้าที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ สรุปสำคัญของเครื่องยนต์นะครับ ก็น้ำหนักเครื่องยนต์ลดลง 60 กิโลกรัมนะครับ ค่า CO2 ต่ำสุด 161 กรัมต่อกิโลเมตร แรงบิดเพิ่มขึ้น 9%แรงม้าเพิ่มขึ้น 19%ห้องเผาไหม้แบบ Cold Curve นะครับ กระเดื่องกดวาล์วแบบลูกกลิ้ง Roller Rocker Arm พร้อมระบบ ปรับตั้งวาล์วอัตโนมัติ ชุดขับเคลื่อนด้วยเฟืองและโซ่ Timing Gear and Chain นะครับ สายพานเดินเครื่องแบบเส้นเดียวนะครับ Single Engine Belt นะครับ เสื้อสูบแบบ Melt in Liner ชุบแข็งเหนียวนำด้วยคลื่นความถี่สูง ที่สุดแห่งความทนทานของรถ Isuzu นะครับ ถัดมาครับระบบกันสะเทือนหน้าครับก็จะเป็นแบบคอยสปริงพร้อมโช้คอัพแก๊สแบบ double wishbone นะครับมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงแล้วก็ การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะครับเยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship กระจายน้ำหนักได้สมดุลนะครับรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียง 6.0 เมตรครับทำให้ควบคุมรถได้ง่ายนะครับ ถัดมาครับแชสซีก็ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าแรงดึงสูง Ultra High Tensile ขึ้นรูปแบบ Reinforced นะครับ ลดอาการระนาบด้วย Cross Member แล้วก็ลดอาการบิดตัวด้วย Cross Section นะครับรับน้ำหนัก 23% เลยนะครับแล้วก็แข็งและทนทานกว่าเหล็กธรรมดานะครับถัดมาครับยางติดรถก็จะเป็นยางชนิดเรเดียลนะครับ ขนาดความกว้างของหน้ายางนะครับ15 นิ้วแล้วก็มีการรัดด้วยเบอร์ยาง 215/70 R15C นะครับมีการครอบทับด้วยล้อกระทะขนาด 15 นิ้วนะครับระบบเบรกหน้าก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนพร้อมด้วยคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่นะครับที่ประสานการทำงานของ ABS EBD พ่วงด้วย BA นะครับทำให้เรา มั่นใจในการเบรกนะครับช่วยลด ระยะในการเบรกนะครับพูดง่ายๆก็คือช่วยย่นระยะเวลาในการเบรกให้สั้นลงนะครับเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นบังโคลนนะครับสำหรับ ป้องกันไม่ให้โคลนกระเด็นใส่ตัวนี้จะไม่มีบันไดข้างให้นะครับ สามารถติดตั้งได้ครับถ้าอยากได้ครับถัดมาครับไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถนะครับโคมสีขาวหลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพันนะครับแล้วก็อักษร Cab 4ครับบ่งบอกว่าเป็นรุ่น Cab 4นะครับถัดมาครับกระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถปรับองศามุมมองด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็พับอย่างนี้ครับ ถัดมาครับมือเปิดประตูสีดำนะครับออกแบบให้มีความแข็งแรงนะครับเปิดปิดประตูรถง่ายนะครับจับถนัดมือนะครับ นี่ แล้วก็ไม่มี B-pillar ครับเสาข้ามประตูมาให้เนาะ ก็ติดตั้งเพิ่มได้ครับส่วนนี้ ถัดมาครับไฟเบรกก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะครับก็เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นแก่รถยนต์คันหลังนะครับเพิ่มความปลอดภัยนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งสูงสุดนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งบนหลังคาแล้วนะครับถัดมาครับโครงสร้างกระบะและห้องโดยสารเป็นแบบเหล็กกล้า Ultra High Tensile นะครับขึ้นรูป เพิ่มความแข็งแกร่งทนทานนะครับพร้อมกับมีประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพื่อความปลอดภัยมาให้กรณีเกิดการชนด้านข้างที่รุนแรงหรือการกระ ถัดมานะครับระบบกันสะเทือนหลังนะครับก็จะเป็นแหนบแผ่นรูปครึ่งวงรีนะครับลักษณะการจัดวางก็จะถูกวางไว้อยู่ใต้เพลานะครับก็จะเป็นแหนบซ้อน2แผ่นนะครับพร้อมโช้คอัพแก๊สแล้วก็จะมีดรัมเบรกแบบ leading trailing ให้นะครับเนี่ย ถัดมาครับไฟท้ายครับ ตัวไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบมาตรฐานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรกตัวนี้ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟถอยหลังมีให้ครบนะครับ ก็มีครีบช่วยการทรงตัวให้นะครับ แล้วก็โลโก้ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กันชนท้ายครับจะไม่มีมาให้ก็สามารถเพิ่มเติมในส่วนนี้ได้นะครับ มือเปิด ฝาท้ายครับก็จะเป็นสีดำครับเนี่ยออกแบบให้เปิดง่ายนะครับเนี่ยมาดูกระบะกันนะครับ สำหรับตัวกระบะนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่และกว้างนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนสิ่งของที่หลากหลายนะครับ ใส่มอเตอร์ไซค์ได้1คันนะครับ ถ้าฟอร์ซ่านะครับจะต้องเปิดฝากระบะออกมานะครับ เวฟใส่ได้ครับสกูปปี้ได้นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปเสริมล็อกฝาท้ายนะครับ เพราะว่าไฟท้ายแบบนี้มันไม่เอาหรอกนะครับ ก็จะมีโช้คค้ำช่วยผ่อนแรงให้นะครับ ปิดง่ายครับ พี่โนบิตะใช้มือเดียวเลยนี่ครับ ตอนที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะจะพาพวกเราเข้าไปชมภายในห้องโดยสารกันนะครับ เริ่มจากบริเวณแผงข้างประตูก่อนนะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วย คิ้วสีดำด้านนะครับ พร้อมมือเปิดประตูสีดำนะครับ แล้วก็ มีบุนุ่มนะครับ บริเวณที่พักแขนด้วยผ้านะครับทำหน้าที่เป็นที่พักแขนในตัวนะครับ แล้วก็มีที่วางขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรให้นะครับลำโพงให้มา4ตัวนะครับ ถัดมาครับพรมรองพื้นก็จะเป็นสีดำนะครับทำหน้าที่เป็นวัสดุซับเสียงไปในตัวนะครับ สำหรับในรุ่น4ประตูนะครับ ก็จะมีการออกแบบจุดยึดเข็มขัดนิรภัยในตำแหน่งเบาะหลังใหม่นะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารตอนหลัง ลดโอกาสบาดเจ็บที่รุนแรงนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ISOFIX นะครับ จุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะครับ เพิ่มความปลอดภัยแก่บุตรหลานนะครับสำหรับตัวเบาะนะครับ สามารถที่จะปรับพับได้ 60-40 นะครับเนี่ย ด้านหลังนะครับก็จะมีตัว กระเป๋าเครื่องมือนะครับ แล้วก็ชุดแม่แรงมาให้ด้วยนะครับสำหรับใช้ซ่อมรถในกรณีฉุกเฉินนะครับ เนี่ย แล้วก็สามารถที่จะยกแขวนได้นะครับ เดี๋ยวยกให้ดู นี่ครับ ยกไปแขวนไว้กับพนักพิงศีรษะได้นะครับเนี่ยสำหรับขนพวกโทรทัศน์พวกอะไรได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล่องเก็บของอเนกประสงค์ครับ บางคนก็มักง่ายครับ เอาน้ำแข็งมาใส่แช่เบียร์แช่อะไรครับ ด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นกล่องเก็บของกระจุกกระจิกนะครับ ก็ใส่ของเล็กๆน้อยๆได้ แต่ว่าก็สามารถเพิ่มแอร์หลังได้เช่นกันนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะครับ มือจับนะครับ Assist Grip ก็ให้มา 3 ตำแหน่งนะครับ รุ่นนี้นี่ครับ ถัดมาครับสวิตช์ควบคุมกระจกนะครับ ก็ออกแบบให้อยู่ ในตำแหน่งที่ใช้งานง่าย และก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับองศามุมมองกระจกมองข้างครับ ตัวนี้ก็เป็น central lock ครับ พร้อมระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อแอร์แบ็กทำงานนะครับ ก็คือถ้าแอร์แบ็กระเบิดนะครับ ก็จะปลดล็อกประตูให้เองนะครับ โดยเราไม่ต้องไปตามหน่วยกู้ภัยหรือ หาสิ่งของมาทุบกระจกให้แตกนะครับ สามารถเปิดออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ล็อกกระจกครับ เมื่อกดแล้วนะครับ กระจกทั้งหมดก็จะถูกล็อกการทำงานไว้ จะเหลือเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นั่นเองนะครับ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะ ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่ครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัตินะครับเนี่ย แล้วก็ที่ประตูคู่หน้านะครับ ก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรนะครับ พร้อมช่องสอดเอกสารมาให้ แล้วก็มีลำโพงคู่หน้าขนาดใหญ่พิเศษ full size 6x9 นิ้วให้นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มพื้นที่ว่างระหว่างเหนือศีรษะนะครับ เพิ่มพื้นที่ว่างระหว่างหัวไหล่ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ว่างหัวเข่าและที่วางเท้านะครับ เพิ่มความกว้างขวางสบายครับ ถัดมาครับก็จะเป็นตัวเข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบ ELR ยึด 3 จุด พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัติครับ ปรับสูงต่ำได้ครับ พร้อมสัญญาณเสียงเตือนครับ เมื่อเราลืมคาดเข็มขัดมันก็จะร้อง เตือนนะครับ จนกว่าเราจะคาดเข็มขัดนะครับก็เป็นสร้างความรำคาญได้เลยนะครับ สัญญาณเสียงเตือนก็แนะนำให้คาดเข็มขัดนะครับ หรือหาแผ่นล็อกมาตัดเสียงเตือนก็ได้นะครับ สำหรับตัวเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Anti Vibration Elastic Comfort นะครับทำให้เรานั่งสบายง่ายไม่อึดอัด เพราะว่าจะมีตัวฟองน้ำนะครับ ซ่อนไว้อยู่ ในตัวเบาะนะครับเนี่ย แล้วก็ที่หน้าช่องแอร์นะครับ ก็จะมีที่วางขวดน้ำดื่มนะครับ วางแก้วน้ำให้ลมแอร์ทำความเย็นได้นะครับ ถัดมาเป็นกล่องเก็บเหรียญครับ เก็บบัตรต่างๆ เก็บกุญแจนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น คลัตช์แป้นเบรกและคันเร่งในรุ่นเกียร์ธรรมดา ตัวนี้ก็เป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้า เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ถัดมานะครับคอนโซลหน้านะครับ ก็จะตกแต่งด้วยวัสดุยูรีเทนนะครับ ยังไม่มีการบุนุ่มใด ๆ ให้นะครับ ก็สามารถปูพรมนะครับ ป้องกันไม่ให้ตัวคอนโซลหน้ามันร้อนจนเกินไปนะครับ หรือจะทำความสะอาดนะครับ ก็ได้ด้วยผลิตภัณฑ์แว็กซี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถาดวางของนะครับ ถัดมาครับ ก็จะเป็นมาตรวัดนะครับ ตัวมาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบ มาตรฐานนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ MID นะครับ ขนาด 3.5 นิ้วนะครับ ก็จะบ่งบอกตัว อุณหภูมิของน้ำในระบบหล่อเย็นนะครับ ตำแหน่งเกียร์ธรรมดา ความเร็วนะครับ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงคงเหลือในถังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เวลาครับ บอกเวลาเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดวัด รอบการทำงานของตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้หน้าปัดวัดความเร็วปรับตั้งค่าตรงนี้นะครับ ถัดมาครับตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power แบบ rack and pinion นะครับ พร้อม power ช่วยผ่อนแรงนะครับ แกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้นะครับ ก็สามารถปรับระดับได้นะครับเนี่ยปรับสูงต่ำนะครับ ปรับสูงต่ำดึงออกดึงเข้าอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัวพวงมาลัยก็ไม่ได้หนักจนเกินไปเนาะ นี่ครับ ถัดมาครับระบบความบันเทิงนะครับ ก็จะเป็นวิทยุ CD MP3 ขนาด 1 ดินนะครับ ก็ใส่ CD ได้ 1 แผ่น พร้อมกับช่องสวรรค์ครับสำหรับเสียบต่อ เครื่องเล่น MP3 แล้วก็ช่อง USB นะครับสำหรับเสียบแฟลชไดรฟ์อันนี้พี่โนบิตะไม่แนะนำให้เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไฟกระชากนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นตัวระบบปรับความเย็นนะครับ ตัวระบบปรับความเย็นก็จะเป็นแบบปรับทิศทางลม 3 รูปแบบนะครับ ตัวนี้ก็ ปรับทิศทางลมนะครับนี่ นะครับ ตัวนี้ก็ปรับความแรงของพัดลมแอร์นะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดน้ำยาแอร์นะครับ ถ้าใครสงสัยว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ ให้ดูไฟตัวนี้ด้วย ถ้าไฟติดก็คือเย็นนะครับ ถ้าไฟไม่ติดก็คือลมแอร์ธรรมดาออกนะครับ ก็จะไม่เย็นหรือเย็นน้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับน้ำยาแอร์นะครับเนี่ยความเย็น ปรับความเย็นที่เราต้องการได้เลยนะครับเนี่ยปรับสุดก็เย็นจัดนะครับ ก็จะทำให้อายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์แอร์สั้นลงนะครับ ก็ปรับไว้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับสำหรับรับลมภายนอกเข้ามากับ อากาศหมุนเวียนนะครับ ตัวนี้ให้รับลมภายในนะครับ ก็คือ ลมหมุนเวียนภายในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้ลมภายนอกเข้ามาไม่ได้นะครับ ถ้าผลักมาตรงนี้คือรับลมภายนอกเข้ามานะครับ ก็จะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาได้นะครับ แต่ก็หมดห่วงด้วยฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับ High Efficiency Filter นะครับ สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ PM 2.5 ไมครอน ถัดมาครับ ช่องจ่ายไฟนะครับ DC 12 โวลต์นะครับสำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์กล้องหน้ารถนะครับ ถ้าจะชาร์จโทรศัพท์ต้องมีตัวแปลงก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ passenger airbag นะครับ ไฟบ่งบอกแสดงสถานะการทำงานของถุงลมคู่หน้านะครับ ถ้า on นะครับ airbag ก็จะระเบิดเพียงตำแหน่งเดียวเพราะว่ามี car seat นะครับ ถ้า off airbag 2ตำแหน่งทำงานเหมือนเดิมนะครับ ถัดมาครับระบบส่งกำลังก็จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเดินหน้านะครับ มาพร้อมกับเกียร์ Overdrive 2ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 พร้อมระบบช่วยแนะนำการเปลี่ยนเกียร์นะครับ Genius Sport Shift ทำให้เราเปลี่ยนเกียร์ได้ง่าย รวดเร็วฉับไว ช่วงชักสั้นนะครับ พร้อมกับมี Reverse Ring นะครับ ช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลัง สอดนิ้วแล้วก็ยกขึ้นนะครับเนี่ยเข้าเกียร์ถอยหลัง บางคนก็ยกขึ้นอย่างเงี้ยเอาเข้าเกียร์ถอยหลังซะแล้ว มันไม่ใช่ครับ มันจะเป็นการเข้าเกียร์ถัดมานะครับ ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ วางขวดน้ำได้นะครับ คอนโซลกลางนะครับ ก็ออกแบบให้มีฝาปิดนะครับเนี่ยไม่มีบุนุ่มให้ แล้วก็ใช้เก็บของได้ด้วยนะครับเนี่ยตามที่พวกเราต้องการเลย ถัดมาครับก็จะเป็นช่องสำหรับสอดซองจดหมายครับ จดหมายเวียนต่างๆ หนังสือเวียนพวกนี้ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บกระเป๋าคู่มือนะครับเอกสารสำคัญแล้วก็ passenger airbag นะครับก็สวิตช์เปิดปิดการทำงานของถุงลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนได้แบบนี้นะครับม่านบังแดดคู่หน้านะครับ ก็จะมีที่สอดนามบัตรมาให้นะครับ เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับเนี่ยครับบางคนก็ไปซื้อกระจกตามร้าน 20 บาทมาติดกาวแล้วก็เสริมสวยได้ แม้ทำไปได้เนาะนี่ครับ อันนี้ก็ของผู้โดยสารนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ถือได้ว่าครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ EBD นะครับ ระบบเพิ่มแรงเบรก BA ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ ESS แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพื่อความปลอดภัย กรณีเกิดการชนด้านข้าง หรือการกระแทกด้านข้าง ก็จะช่วยลดโอกาสบาดเจ็บที่รุนแรงได้นะครับ เข็มขัดยึดนิรภัยแบบ ELR 3 จุดสำหรับเบาะนั่งแถวหลังนะครับ เข็มขัดยึดนิรภัยแบบ ELR ยึด 3 จุด พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้า ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้า ระบบไฟหน้า Follow Me Home นะครับนี่ก็คือระบบพื้นฐานทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นตัวเกียร์ออโต้ก็จะมีพวกควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชันนะครับ แล้วก็ลงทางลาดชันต่างๆนะครับ อะไรประมาณนี้แหละนะ ตัวเกียร์ออโต้ในระบบครบกว่านะครับ ถ้าตัวนี้ก็บอกตรงครับว่าตัวนี้พื้นฐานสำหรับคนที่กำลังมองหารถครอบครัว ราคาไม่แพงนะครับ ผ่อนไม่กี่งวดหมดแล้วนะครับ เอาเป็นว่าพี่โนบิตะก็ขอตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ